บูรณ์มากๆ สมบูรณ์จนแบบ มันเป็นน้องป้ายแดงอะครับ ใช้คำนี้คงไม่ผิดเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมว่านะครับ วันนี้น่าจะ ใช้เขาเรียกว่าใช้ความเร็วในการทดสอบไม่ได้ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เงียบนิ่งมากๆครับ ไม่ต้องห่วงเลย นะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ หัวน็อตก็ไม่ขยับนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัว Navigator ในหน้าจอคนขับก็มีให้ครบถ้วนนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ Stop and Go ก็มีให้ครบถ้วนนะครับ คันนี้ไมล์แท้แค่เพียง สี่หมื่น กว่า bsi เหลือยาวถึงปี สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับ คุณลูกค้าครับ ผมโตโต้ครับ จากช่อง WTT Autocar and ที เอ็ม แปดแปดแปด Home Car ครับ ก่อนที่คุณลูกค้าจะไปรับชมรายละเอียดของรถคันนี้นั้น ฝากคุณลูกค้ากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ จากช่องของเราครับ วันนี้นะครับโตโต้นะครับมานำเสนอเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสามศูนย์ อี M Sport LCI ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ คันนี้นะครับได้ wrap ฟิล์มใสนะครับฟังก์ชันล้นๆเลยนะครับยางก็ปีใหม่นะครับเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับช่วงล่างเป็น Adaptive เรียบร้อยนะครับคันนี้ได้เรดาร์เรียบร้อยเดี๋ยวในระหว่างที่พูดไปผมให้คุณลูกค้าผมจะ insert ให้คุณลูกค้าเนี่ยดูรอบตัวรถไปด้วยนะครับผมว่านะครับห้าสามศูนย์ อี เนี่ยเป็นรถที่ลงตัวในมิติของการใช้งานค่อนข้างจะครอบคลุมในทางดำนะครับไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือเดินทางไกล high speed ขับเร็วขับช้าสบายมากๆยิ่งคันนี้นะฮะมีโหมด plug-in ด้วย ถ้าวิ่งวันหนึ่งไม่เกินสามสิบกิโลผมไม่ขออิง spec sheet แต่เอาความเป็นจริงที่รถสามารถไปได้และสามารถขับขี่ได้จริงสามสิบกิโลสบายๆเลยครับ คุณลูกค้าครับเมื่อกี้ผมได้ทดลองการขับขี่มาเนี่ยเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสามศูนย์ อี คันนี้นะฮะเป็นรถที่เครื่องยนต์แอร์เกียร์ช่วงล่างนิ่งเนียนมากๆและที่สำคัญคือซื้อไปคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลว่า ถ้าเจอ defect จะต้องเสียเงินซ่อมเท่าไหร่คันนี้ warranty เหลืออีกยาวๆเลยครับ ผมต้องขออภัย <laughs> เพราะจำไม่ได้ว่า warranty อ่ะเหลือถึงปีไหนเดี๋ยวผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขออนุญาตแนบไว้ในคำว่าเพิ่มเติม ใต้ใต้คลิปนะครับกดดูตรงนั้นได้เลยเดี๋ยวผมจะใส่ตรงนั้นไปให้นะครับคุณลูกค้าครับ warranty แบตก็ยังเหลือยาวยาวๆเลยคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับหรือสิบปีแล้วแต่ระยะใดระยะหนึ่งมาถึงก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้คุณลูกค้าดูภายในกันเลยนะครับภายในคันนี้นะครับได้เป็นจอ ขนาดใหญ่นะครับเป็นตัวใหม่แล้วตัวนี้ minor เรียบร้อยนะครับการบอกต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัว Navigator ในหน้าจอคนขับก็มีให้ครบถ้วนนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ Stop and Go ก็มีให้ครบถ้วนนะครับ Keep Lane ก็มีให้ครบถ้วนนะครับ Sunroof ก็มีให้ครบถ้วนเบาะสวยสะอาดไม่ทรุดไม่โทรมเครื่องเสียง Harman Kardon จัดเต็มนะครับขับดีมากๆเมื่อกี้ผมทดลองการขับขี่แล้วแรงตัวนี้มันสองร้อยเก้าสิบสองแรงม้านะฮะ Extra Boost ด้วยนะครับมันเสถียรผมว่าระบบไฮบริดของ บี เอ็ม ตอนหลังมาเนี่ยใช้งานกันเนี่ยในกลุ่มไปดูได้เลยครับมีแต่คนชื่นชมกันแล้วนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆอ่ะคุณลูกค้าครับเดี๋ยวผมจะให้คุณลูกค้าดูเครื่องยนต์แล้วหลังจากนั้น ไปดูการทดลองการขับขี่ของเจ้าคันนี้กันนะครับคุณลูกค้าครับ ผมขอเงียบสักสามวินะครับให้คุณลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เงียบนิ่งมากๆครับไม่ต้องห่วงเลย นะครับสมบูรณ์มากๆนะครับ หัวน็อตก็ไม่ขยับนะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าไปดูการทดลองการขับขี่ของเจ้าคันนี้กันไปครับผม คุณลูกค้าครับอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงช่วงล่างนะครับจริงๆแล้วคันนี้ครับถ้าเจอ defect ก็ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับเดี๋ยวฟังช่วงล่างนะครับ เงียบนิ่งมากๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพาคุณลูกค้าไปชมการขับขี่นะครับผมย้ำนะครับผม ทดสอบนะครับทดลองภายใต้ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับวันนี้อาจจะทดสอบได้ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าเนี่ยดูแล้วในเส้นรามอินทรารถติดหนักมากนะครับเอาตามความเหมาะสมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเทสนะครับ ให้คุณลูกค้าได้ดูเพราะจริงๆรถมันสมบูรณ์นะครับรถมันไม่แค่เพียง สี่หมื่น กว่านะครับอย่างที่แจ้งนะครับย้ำอีกครั้งครับ bsi เหลือยาวถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับประกันแบตเหลือถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับและฟิล์มใสมาให้เรียบร้อยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะมากๆตอนนี้อยู่ในการคืบคลานในเมืองขอบอกเลยว่ารถสมบูรณ์มากๆนะครับผมใช้ตอนนี้อยู่โหมดเอ่อ โหมดไฮบริดนะครับโหมดไฮบริดก็คือ รถมันจะคำนวณการขับขี่ของเราเองว่าถ้าเราเหยียบคันเร่งหนักนะครับเนี่ยอย่างเช่นเหยียบคันเร่งหนักมันก็จะฉุดไปเป็นเครื่องยนต์นะครับ เราปล่อยคันเร่งรถมันคำนวณและมีแบตเตอรี่มันก็ต้องการประหยัดพลังงานมันก็จะมาใช้โหมดไฟฟ้าจริงๆผมว่า ห้าสามศูนย์ อี ตัวเนี้ยโดยเฉพาะ แอล ซี ไอ เนี่ยครับเป็นรถที่ ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับ รถในสมัยใหม่เพราะว่าได้ทั้งความเป็นไฟฟ้าล้วนแล้วก็ได้ทั้ง น้ำมันด้วยก็คือเดินทางไกลก็สบายนะครับอันนี้ผมเปิดไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ขับนะครับที่เดิมๆตรงหน้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับช่วงล่างไม่ต้องห่วงครับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยมันมันเป็นอะไรที่ ที่ดีมากๆอยู่แล้วครับครับนี้เสถียรมากๆนะครับ ไม่มีที่จะติครับผมไม่มีที่จะติจริงๆนะครับรถมันสมบูรณ์นิ่งมากๆนะครับ เพราะว่าผมเมื่อกี้ทดลองการขับขี่มาแล้วล่ะครับ ทั้งพวก ช่วงล่าง อะไรเอ่ยมันสมบูรณ์รถมันสมบูรณ์จริงๆมันสมบูรณ์มากๆสมบูรณ์จนแบบ มันเป็นน้องป้ายแดงอะครับใช้คำนี้คงไม่ผิดเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมว่านะครับ วันนี้น่าจะ ใช้เขาเรียกว่าใช้ความเร็วในการทดสอบไม่ได้แต่ไม่ต้องห่วงครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยหกวิกว่าเนี่ยมันแรงมากๆอยู่แล้วครับมันมันเป็นอะไรที่โคตรจะแรงอยู่แล้วนะครับคันนี้หาอยู่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่ครับเครื่องเสียงก็ได้เป็น Harman Kardon นะครับ Keep Lane ก็มีให้ครบถ้วนบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเผลอหลับในแล้วไปเหยียบเส้นอย่างเงี้ยนะฮะหรือเรากำลังง่วงรถมันก็จะเตือนเราแจ้งเตือนเราว่าคุณขับรถไม่ปลอดภัยนะ ฉันจะทำการ ควบคุมรถให้คุณให้อยู่ในเลนนะอะไรประมาณนี้ครับเครื่องเสียงที่แจ้งฮะ Harman Kardon ก็ตัวนี้ก็ผมว่ามันเพียงพอเหลือๆเลยนะฮะจอก็แบบใหญ่อลังการนะครับแล้วก็แอร์ก็ dual zone นะครับทั้งหน้าและหลังก็ปรับได้อิสระนะครับ วันนี้นะครับคงทดสอบได้แค่เพียงแบบได้ได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่ารถมันติดมากๆจริงๆนะครับเอาเป็นว่าใครที่กำลังหาเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสามศูนย์ อี อยู่นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เป็น แอล ซี ไอ โฉม แอล ซี ไอ เรียบร้อยนะครับคันนี้เป็น M Sport รถเนี่ย perfect มากๆนะครับ warranty เหลือยาวๆเลย bsi เหลือยาวถึงปี สองพันยี่สิบหก ฟังก์ชันล้นโคตรแน่นนะครับแน่นมากๆเลยนะครับพวก Keep Lane พวก Adaptive Cruise Control นะครับแบบ Stop and Go ก็มีให้ครบถ้วนนะครับคันนี้ห้ามพลาดราคาดีมากๆนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ตรงคำว่าปกคลิปกับคำว่าเพิ่มเติมนะครับหรือโทรมาได้ตามเบอร์โทรที่แนบไว้ในคลิปหรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้ครับคันนี้หาอยู่คุ้มค่าแน่นอนใครที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากช่องของเราด้วยนะครับวันนี้ผมโตโต้จากช่อง ดับเบิลยู ที Auto Car and ที เอ็ม แปดแปด Home Car ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับรถสวยๆในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ